ศิลปินนางเอกมาสมัครสังกัดศิลปินภูไทพร้อมแล้วไปพร้อมแล้วมาไหมล่ะใส่ละยุใส่ละ
โอ้ย โอ้ยอยากเห็นหน้าด้วยเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ผู้ใดล่ะ
มาแล้วพี่น้องครับเป็นตลับบ่ให้พี่น้องอยู่ทางบ้านฟังนำกันฟังเสียงนำกันพร้อมกับพี่น้องนาฮานเด้อนะครับนี่คือศิลปินนางเอกสาวคนใหม่ศิลปินภูไทอยากใส่นางอยากใส่น้ำสกุลเด้
สวด สวดสวดจากบาทนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ผู้งามมอนอ
พระเอกเข้าที่สมเพลินบ่นอ
จังว่าว่านี่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ปา
นางเอกใหม่นางเอกใหม่
ด สวัสดีครับ
พ่อสิรับบ่เนาะบัดนี้
สมผู้ดีแท้
ฟังเสียงเบิ่งก่อน
ฟังเสียงประกอบเนาะ
ฟังเสียงฟังเสียงเบิ่ง
ใจผู้สาวอำเภอนางรองถูกความหม่นหมอง
สวดสวดจากบาทเนี่ย
ครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใย ดี ถนนหมายเลข24บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้งเคยค้างนางรองทุกคราเกือบปีแล้วอายบ่มา นั่งกอดสัญญาเหงา ใจ เป็นจังได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้หมูยอบ่ได้ ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายถึงได้ใจดำวอนมนคลังเส้นทาง24ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายอย่าใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอ อันนี้พระเอกป่ะจ้า
อันนี้พระเอกน้อยศิลปินภูไทครับ
พระเอกซื้ออย่างน้อ
พระเอกซื้อหยัง
เอา
โอ้ย ที่ไปถอนสายบัวจังได้พระเอกไหม
เป็นจังได้ หรืออายมีใครครอบครองน้องเป็นนางรองเหมือนชื่ออำเภอหรืออาย รถข้าวขาหมู คงสู้หมูย บ่ได้ ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายถึงได้ใจดำวอนมนต์คลังเส้นทางสองสี่ ดึงอายคนดีหวนคืนมาทวนความจำผู้บ่าวอุบล คนไกลอายใจดำผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรองผู้บ่สาวบุรีรัมย์คอยทางอายอยู่นางรอง
สวดยักบาทนะครับ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณแม่ๆค่ะ ขอบพระคุณความหักความแพงหลายๆเด้อ